โห กว้างมากแหมโครงการนี้เขาออกแบบไอเดียดีจริงๆให้ใช้พื้นที่ได้เต็มพื้นที่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยุ้ยก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส กรุงธนบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้ยุ้ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ยุ้ยจะพาไปชมโครงการคอนโดมิเนียมเป็นโครงการใหม่เลยก็คือโครงการ HYPE สาทรธนบุรีนะคะ และโครงการนี้เนี่ยเขาอยู่ในซอยธนบุรี แปด ค่ะ ซึ่งสามารถเดินทางจากบริเวณ บี ที เอส เนี่ยนะไปอย่างโครงการเพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมขับรถมาด้วย ยังสามารถเข้าออกได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางซอยเจริญนคร ยี่สิบสอง ค่ะ แหม เข้าออกได้หลากหลายเส้นทางแบบนี้เนี่ยเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย อย่างนั้นตอนนี้ยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศของโครงการที่นี่กันดีกว่า ไปเยี่ยมชมโครงการกันเลยค่ะ ไปค่ะ โครงการ HYPE สาทรธนบุรีค่ะ ยังสามารถเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้อย่างง่ายดายเลย เพราะว่าทางโครงการเชื่อมต่อกับถนนเจริญนคร ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน และถนนราชพฤกษ์ที่เชื่อมต่อไปยังฝั่งสาทรได้ และที่ทำให้การเดินทางช่วงเร่งด่วนสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าโครงการเชื่อมต่อ บี ที เอส สายสีเขียวเข้มด้วย เดินทางเพียงแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นก็ถึงสาทรแล้วล่ะค่ะหรือจะเดินทางไปใจกลางเมืองอย่างสยามก็เพียงแค่ หก สถานี และอนาคตอันใกล้จะเชื่อมต่อกับสายสีทองด้วย ซึ่งเดินทางสู่ ICONSIAM เนี่ยเพียงแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะยุ้ยก็อยู่ที่ Sale Gallery ซอยเจริญนคร สามสิบ แล้วล่ะค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศของนะคะตึกของโครงการ HYPE สาทรธนบุรีได้เลย หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ กับเซลล์เนี่ยก็นั่งพูดคุยกันบริเวณนี้นั่นแหละค่ะ และโครงการนี้นะคะ นอกจากเขาจะมีแบบเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วนะ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก Facility เนี่ยมีแบบโอ้โหครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ มีสระว่ายน้ำแบบระบบเกลือขนาดใหญ่เลย มีทั้งฟิตเนสนะคะ มี boxing gym แล้วก็ยังมีล็อบบี้นะคะ เอาไว้ให้นั่งเล่นกัน มี co-working space มี co-kitchen แล้วก็ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยรอบโครงการเลยด้วย แถมยังมีระบบรักษาความปลอดภัยกันแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวอ๋อที่นี่เขาก็ยังมีลิฟต์ล็อกชั้นด้วยนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัว แถมยังมีบริการนะคะ เป็น Shuttle Service บริการลูกบ้านเนี่ยไปอย่างนะคะสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส กรุงธนบุรี แล้วก็ ICONSIAM ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามยุ้ยไปชมห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้ค่ะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภาพบรรยากาศของห้องตัวอย่างห้องแรกกันก่อนเลยละกันนะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นแบบ one bedroom มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามสิบสอง ตารางเมตรค่ะอ๋อแล้วก็โครงการ HYPE สาทรธนบุรีแห่งนี้เนี่ยนะคะ เขายังมีระบบรักษาความปลอดภัยให้เป็นแบบพิเศษทุกๆห้องเลย เพราะว่าเขาได้ใช้นะคะเป็น ระบบค่ะเป็น Access Card Control ก็คือนะคะเวลาเราจะเปิดปิดประตูเนี่ยมันก็จะมีระบบนะคะ Access Card Control เนี่ยในการเปิดปิดเพราะฉะนั้นเวลาล็อกนะคะแน่นหนาอย่างดีเลยล่ะค่ะ ตามเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวยุ้ยขอมาบอกตรงนี้แล้วกันนะคะว่าระบบที่ยุ้ยว่าในการเปิดปิดประตูค่ะนี่เป็นรุ่นนี้เลย Access Card Control นะคะของ Samsung แบบนี้เลย เวลาเปิดปิดก็สะดวกสบายด้วยค่ะ เขาก็จะแบบทำให้เราแบบว่าเพิ่มความปลอดภัยด้วย แล้วก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และพอเราเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยนะคะโซนแรกค่ะที่เราจะเจอเลยก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวก่อนเลยนะคะ โอ้โห นี่โครงการเขาได้แบบว่า built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะมีทั้งเคาน์เตอร์ครัว มี hood ดูดควันนะคะ แล้วก็ยังมีช่องเก็บของอุปกรณ์ เครื่องใช้ต่างๆ อีกมากมายเลย แล้วก็ยังมีนะคะ เตาไฟฟ้า มีที่ล้างจานนะคะ นี่เลยค่ะซิงค์ล้างจานยุ้ยชอบมาก เพราะว่าเขามีนะคะเป็นแบบว่าปิดชั้น เพื่อที่เวลาเราจะหั่นผักหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็สามารถใช้พื้นที่ด้านบนได้ด้วยค่ะ แถมเชื่อมต่อกับโซนครัวแบบนี้นะ เข้ามาโครงการนะคะออกแบบวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งสามารถนั่งรับประทานได้ สอง ที่นั่งค่ะ เชื่อมต่อกับโซนนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารก็คือโซนนี้เลยค่ะ เป็นโซน living area เอาไว้ให้เรานะคะได้นั่งพักผ่อนกันโซฟาเนี่ยไม่ได้เซตเล็กนะคะ เป็นโซฟาตัวยาวเซตใหญ่เลย สามารถนั่งได้ประมาณ สาม ที่นั่งเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือบริเวณทางด้านหน้าของโซฟา ก็จัดวางเป็นโต๊ะกลางเอาไว้วางแก้วจานชามช้อนอะไรเงี้ยเพิ่มเติมได้เวลาทานอาหารตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็นะคะทางด้านนู้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์เป็นแบบเหมือนโต๊ะตู้นะคะสำหรับวางทีวีหรือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำทีวีนะคะยึดติดผนังก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และเชื่อมต่อกับโซน living area ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระเบียง ซึ่งระเบียงเนี่ยเรายังสามารถที่จะวางเป็นเครื่องซักผ้าแบบไซส์ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมพูดได้เลยค่ะว่ากว้างมาก กว้างจริงๆเลยนะคะ นี่เตียงเขาวางเป็นไซส์นะคะ ขนาดใหญ่ king size ได้เลย แถมยังมีพื้นที่เหลือบริเวณทางด้านในด้วย เราก็วางเป็นโต๊ะข้างเตียง แถมยังวางเป็นกระถางต้นไม้แบบนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมคิดเอาเองละกันว่าพื้นที่กว้างขนาดไหน แล้วก็นะคะ นอกจากบริเวณฝั่งด้านนี้พื้นที่เหลือเยอะแล้ว ทางด้านนู้นเขาได้ built-in นะคะทำตู้เสื้อผ้าเนี่ยยาวตั้งแต่พื้นไปจรดถึงเพดานเลย เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยกว้างขึ้น และก็ยังเชื่อมต่อกับนะคะห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยค่ะ นี่คือห้องน้ำที่ วางจัดวางระยะสุขภัณฑ์ได้แบบลงตัวมากๆ และยุ้ยชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือในเรื่องของประตูของโครงการที่นี่เนี่ยคือเขาได้มีการนะคะทำเป็นประตูบานสามพับเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เปิดปิดนะคะเป็นแบบสามพับแบบนี้นะ เวลาเราอยากจะมีความเป็นส่วนตัวเราก็ปิดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ห้องนะคะ ดูโปร่งแล้วก็ดูกว้างยิ่งขึ้น เราก็สามารถที่จะเปิดนะคะ บานประตูออกไปได้ ก็จะทำให้มีพื้นที่แล้วก็ดูกว้างขึ้นแบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่เป็นห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร แบบ one bedroom แต่เดี๋ยวยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศห้องตัวอย่างห้องต่อไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมห้องตัวอย่างอีกหนึ่งห้องกัน เป็นห้องขนาด ยี่สิบห้าจุดสอง ตารางเมตร ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอโซนแรกก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวเลยค่ะเขาก็จะ built-in เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ ห้องน้ำของห้องนี้นะคะเขาก็แบบกว้างใหญ่มากเลยนะ มีการวางสุขภัณฑ์แบบระยะลงตัวมากๆ แถมฉากกั้นเนี่ยนะคะ โครงการออกแบบเป็นตัวอย่างให้ ดังนั้นลูกบ้านสามารถที่จะนำไอเดียนี้ไปตกแต่งห้องได้เลยนะคะ เพิ่มเติมได้ เข้ามาด้านในกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะโซนนี้ก็คือโซน living area ค่ะ เวลาเราจะนั่งพักผ่อน หรือว่าจะมานั่งทานข้าวนะคะ ก็นั่งมุมนี้ได้ โซฟาเขาวางเป็นเซตขนาดยาวนะคะ นั่งได้ประมาณ สองถึงสาม ที่นั่งเลย แล้วก็โต๊ะอาหารเนี่ยยูชอบไอเดียออกแบบมากเลยนะคะ เพราะว่าโต๊ะเนี่ยสามารถที่จะแบบเปิดขึ้นได้ หรือว่าจะพับลงปิดได้ เพื่อให้มีพื้นที่มากยิ่งขึ้นค่ะแหมโครงการนี้เขาออกแบบไอเดียดีจริงๆให้ใช้พื้นที่ได้เต็มพื้นที่มากๆเลยค่ะ ส่วนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็จะนั่งได้ประมาณ สอง ที่นั่งนี้ละค่ะ แล้วก็บริเวณทางด้านนู้นก็ยังจะเป็นนะคะทีวีเนี่ยก็จะมีชั้นวางทีวี ส่วนทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องนอนนะคะอ๋อคุณผู้ชมค่ะโครงการนี้นี่คือเขาได้ทำเป็นประตูกั้นฉากกั้นแบบนี้นะ ให้เป็นแบบสามพับเลยด้วย เพราะว่าจะได้ทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งมากยิ่งขึ้น ส่วนวันไหนเราอยากจะมีความเป็นส่วนตัวก็ปิดนะคะ กระจกแบบนี้ได้เลย ปิดประตูได้เลยค่ะ เห็นไหมเก๋จะตายเนี่ยเปิดได้แบบสามพับเลยอะพอเปิดสามพับนะคะ ข้อดีของเขาก็คือว่าเปิดได้สุด พอเปิดได้สุดปุ๊บเนี่ยพื้นที่ห้องก็จะดูแบบกว้างขึ้นด้วยอ่ะเข้ามาห้องนอนกันเลยละกันค่ะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของห้องนอน โอ้นี่ค่ะ เตียงใหญ่เลย วางนะคะได้แบบใหญ่สุดเลยค่ะ เป็นแบบไซส์ขนาดแบบ king size ได้ แล้วก็ด้านข้างเตียงเนี่ยยังมีพื้นที่สามารถที่จะออกแบบตกแต่งจะเป็นแบบโคมไฟก็ได้ หรือว่าจะเป็นโต๊ะข้างเตียงก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนนะคะบริเวณนี้ก็คือเป็นประตูที่จะเปิดออกไปอย่างระเบียงทางด้านนอก แล้วเขาก็ยังมี built-in ค่ะนี่ตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่ big big เอาไว้แบบนี้ ให้เราได้เก็บเสื้อผ้ากันอย่างมากมายเลยด้วยแหมจุใจเลยค่ะ สาวๆคงชอบนะคะ เพราะว่าเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเนอะแล้วก็มีหลายชั้นเลยทีเดียว นี่ก็คือนะคะภาพบรรยากาศห้องตัวอย่างอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ เป็นห้องขนาด ยี่สิบห้าจุดสอง ตารางเมตรที่ยุ้ยพาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้ค่ะ นอกจากการเดินทางที่สะดวกสบายมาอย่างโครงการแล้วนะคะ บริเวณรอบๆโครงการเนี้ยก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างไอคอนสยาม เสนาเฟสนะคะเอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ด้วย แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรบินสันบางรักด้วยค่ะ ส่วนสถาบันการศึกษานะคะ ก็ใกล้กับโรงเรียนอัสสัมชัญโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลด้วยนะ วันไหนปวดหัวไม่สบายเนี่ยสามารถเดินทางไปได้ใกล้ๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา และก็โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศห้องตัวอย่างของโครงการ HYPE สาทรธนบุรีที่พาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมโครงการค่ะ ก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาชมได้เลย คุณสามารถเดินทางมาอย่างเส้นทาง บี ที เอส ก็ได้ ถ้ามา บี ที เอส นะคะก็ลงที่สถานีกรุงธนบุรีค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ขับรถมาเนี่ยก็สามารถวิ่งเข้ามาอย่าง Sale Gallery ได้ที่เจริญนคร สามสิบ เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะ ที่หมายเลข ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เก้า แปด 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 ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็เข้าไปดูรายละเอียดเบื้องต้นกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮป์ คอนโด ดอท คอม ค่ะ แล้วก็นะคะสำหรับโปรโมชั่นก็คือจะเป็น one bed one price นะคะสำหรับราคานี้เนี่ยเป็นราคาที่พิเศษมากๆ จากราคา สองจุดหกห้า ล้านบาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองจุดสองเก้า ล้านบาทตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยตารางเมตรเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นดีแบบนี้การเดินทางก็สะดวกสบาย แล้วก็อยู่บนทำเลนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆแบบนี้เนี่ยต้องรีบเข้ามาจองกันเลย อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้ผ่านไปนะคะคุณผู้ชม และก็ครั้งหน้าค่ะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่ไหนกันต่อ ก็ติดตามได้ทางเพจของ Insight to Home ส่วนวันนี้ยุ้ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ